สวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to See อีกเช่นเคยนะคะสำหรับเพลงเพลงนี้เนาะก็ บอกตามตรงว่าเป็นเพลงที่เราเพิ่งเห็นนะต้องบอกก่อนว่าเราเพิ่งเห็นเราเพิ่งเจอเรารู้สึกว่า มันเฟี้ยวดีมันกวนโอ้ยดีเหลือเกินอะไรเงี้ยสำหรับเพลงเพลงนี้เนาะ อ่ะเพลงนี้นะคะเป็นของพี่ Fucking Hero Jarvis featuring กับ Shigasha JP The Wavy ไม่ เวคือไม่แน่ใจเรื่องการเรียกชื่อนะเพราะบางศิลปินเขามีชื่อเฉพาะของเขาเนาะเราก็ไม่ใช่สายที่แบบ จำชื่อได้เยอะขนาดนั้นเนาะต้องขอโทษสำหรับแฟนคลับด้วยนะคะ เพลงนี้นะคะมีชื่อว่า Gummy Yummy เนาะก็ ไปเจอมาในโซเชียลหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน น่ารัก อยากฟังกวนโอ้ยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะไปฟังกันเลยดีกว่า
Thailand represent
Ooh, gummy, yummy, yeah.
F.HERO
เสียงพี่
Bad girls gonna party tonight.
Wavy ShiGGa Shay JV Asia we connect
Yeah.
อ๋อ
ก็ใจมันหนึบหนับ gummy อกเธอดูอึดอัด yummy จัดเธอแบบสึกหนักจักจีดูระเบิดระเบ้อ Baby do the twirl do it like a gummy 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 yummy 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 gummy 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 yummy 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 Skirt เป็นขับไปแม่เราแค่เธอเป็นขนมหลายปีเบาชีเธอขึ้นบนเตียงลอง shadow ก็ผมมาชัดเจนติดชีเราเธอรีบร้อนไม่คุยไม่เจรจาเธอไม่ธรรมดา เธอไม่ธรรมดา เธอจะกินโตเกียวอันใหญ่ใส่ไข่นกกระทาเธองงแงจะเอาแต่ใจเธออยากไปอัมพวา ชิคาชากาชิคาชากาชิคาชากาปูนปูนบอกสะบัดมันตาละปัดเอาชูมือขึ้นละมูนมูนค่าน้ำค่าไฟค่าเรืออะไรมาเอากับพี่ปิกอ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 ปิกาจูใจมันหนึบหนับ gummy อกเธอดูอึดอัด yummy จัดเธอแบบสึกหนักจักจีดูระเบิดระเบ้อ Baby do the twirl do it like a gummy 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 yummy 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 gummy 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 yummy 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 yummy
Ooh, gummy, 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 yeah. เรียกเธอที่รักเรียกผม daddy yeah. Yummy, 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 yeah. ก้นเธอหน้ามัมยังกับ jelly bear. Shorty, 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 yeah. ชิกาเชจาวิสเววี yeah. Honey, honey, honey เป็นเธอหนักหนักด้วยอาราบันีธนบัตรไปเน็ตผมจีสติงไม่ต้องมีสลิง เอลเธอที่สปริงจะ work to work again I will buy you a drink ฟาโรตุตันคาเมจะพาเธอไปกี่สฟิงเอาจริงเด้เอวเธอ28จะสับโพกเธอ67เธอบอกผู้ชายให้ความมันลามกจกเป็ดนะพอเดินขึ้นรถเงียบๆไม่มีโวยวายโวกเวกตุ๊บตับชกรถเด้งตุ๊บตับกดเธอมันหนึบหนับ
Gummy อกเธอดูอึดอัด yummy เธอแบบสึกหนักจักจี้ดูระเบิดระเบ้อ Baby do that twerk do it like a gummy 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 yummy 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 gummy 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 yummy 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 yummy.
Need a coconut milk, sweet like Bobo Cha Cha. Sugar daddy baby say she really need a da da. Go harder, I could be your lover. What she got behind, you can find another. Ass so fat, shawty make you wanna tiptoe. Boing boing, going up and down like it's crypto.
โอ้
甜点这甜点， I think I hit a lick though. Here's a tip, bro. Good girl gone bad, but she a freak though. Money kinda funny, make more honey with the gummy. Ooh, have 'em hopping like a bunny, make 'em all go dummy. Ooh, 各种各样糖果多到你不懂，听到我们音乐一定让他屁股动。Now shake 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 shake. Told her I'm a wavy and then now she wanna shake.
Tokyo, Singapore, Bangkok. Juicy like sticky rice mango. どこにいても積むベンロー。俺らにない終わりと言動。止まんないで揺らせお尻右とか左弾けちゃそうまるで神神神神。ダンサーの女の子の谷間に間にいくら稼いでもまだ足りないなあまり。仲間だけで走る俺は負けない。やるときやる割と静かだけど見た目派手め。やることやり常に声投げていてるアベレージ。早すぎても安全に運転だけで落ちるわけないし。
เธอมันหนึบหนับ gummy อกเธอดูอึดอัด yummy จัดเธอแบบสึกหนักจักจี้ดูระเบิดระเบ้อ Baby do that twerk do it like a gummy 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 yummy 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 gummy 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 yummy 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 gummy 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 yummy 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 gummy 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 yummy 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 yummy.
อืมโอเคสำหรับเพลง Gummy Yummy เนาะ เราเนี่ยพอฟังตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยสิ่งแรกที่อยู่ในหัว คือ mood เหมือน Turn Down for What อะ mood ดนตรีอะตึ้นตื้อตื้ออะไรเนี่ยนะ อะไรนะนะวะซัน เออนั่นแหละก็รู้สึกว่าดนตรีมีความเหมือน mood Turn Down for What คุ้นๆไหมเพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นไวรัลมากๆเลยสำหรับดนตรีนะเราชอบ part ของ part เนี้ย เรารู้สึกว่า character เสียงแล้วก็ดนตรีอ่ะแบบ มันหักอารมณ์แบบไม่ได้หักแบบเตาะอย่างนี้เลยนะมันคือแบบ เหมือนเรากินของหวานแล้วตัดด้วยของเปรี้ยวอ่ะมันเป็นความรู้สึกแบบประมาณนั้นแล้วเราชอบ mood นี้มาก
จักจี้ดูระเบิดระเบ้อ Baby do that twerk do it like a
คิดดูว่าดนตรีอ่ะมีแบบด้วยใช้ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแตรเรียกอะไรมันมี mood ของความเป็น เพลงนั้น
Need a coconut milk, sweet like Bobo Cha Cha. Sugar daddy baby say she really need a dot.
เนี่ยชอบเสียงมันดูแบบ เท่อะเสียงเท่มาก
I go harder, I could be your lover. What she got behind, you can find another. Ass so fat, shawty make you wanna.
แล้วชอบ part การ เข้า speed rap เข้า part การแรปจะ speed แล้วเนาะมีการไล่ระดับเนาะแล้วเราชอบดนตรี part นี้มาก ชอบมากเลย
Tiptoe, boing boing, going up and down like it's crypto. 甜点这甜点， I think I hit a lick though. Here's a tip, bro. Good girl gone bad, but she a freak though. Money kinda funny, make more honey with the gummy. Ooh, have 'em hopping like a bunny, make 'em all go dummy. Ooh, 各种各样糖果多到你不懂，听到我们音乐一定让他屁股动。那 shake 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 shake.
โอ้โหเราชอบว่ามีลูกเล่นด้วยนะ มีลูกเล่น ในการร้องแบบ ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็แบบมีแบบใช้เสียงหลบในการร้องเอ้ยเลยเลิศน่ะ
Shake, told her I'm a wavy and now she wanna shake.
Tokyo, Singapore, Bangkok. Juicy like sticky rice mango. どこにいても積むベンロー。俺らにない終わりと言動。止まんないで揺らせお尻右とか左弾け。
ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเราอ่ะชอบ ดนตรีแล้วก็ เขาเรียกอะไร part ของ part การร้องของท่านเมื่อกี้นะคะที่จะพูดแล้วก็ part ที่เป็นไวรัลมากๆเลยที่เราเพิ่งไปเจอมานะมันเป็น part ของ ชิกะชักปูนปูน
สเกิร์ตเป็นขับไปแม่เราแค่ถ้าเป็นขนมหลายปีเบาชีเดินขึ้นบนเตียงลองแชโดว์ก็ผมมาชัดเจนติดชีเราเธอรีบร้อนไม่คุยไม่เจรจาเธอไม่ธรรมดาเธอไม่ธรรมดาเธอจะกินโตเกียวอันใหญ่ใส่ไข่นกกระทาเธองงแงจะเอาแต่ใจเธออยากไปอัมพวา ชิคาชากาชิคาชากาชิคาชากาปูนปูนบอกสะบัดมันตาละปัดเอาชูมือขึ้นแล้วมูนมูนค่าน้ำค่าไฟค่าเรืออะไรมาเอากับพี่ปิกอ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 ปิกาจู
โอเคประมาณนี้นะคะ ใน part นั้นอะเราชอบ part ของจาวิสตรงนึงก็คือใช้ดนตรีที่เป็นเพลงเด็กเข้ามาชึกกระชักกระชึกกระชักกระปูนปูน ชูมือขึ้นแล้วมูนมูนคือแบบมันเป็นดนตรีของเด็กแต่เป็นท่านอื่นเคยมีคนทำไหมก็ ถ้ายกตัวอย่างก็โดจาแคทเคยทำมาก่อน <laughs> ถ้าใครอันนั้นนะแต่ว่าใน part ของศิลปินไทยเนี่ยที่เห็นเท่าที่เห็นนะ ก็ประมาณนี้เนาะก็ บอกตามตรงนะคะเราใช้ feeling นะในการฟัง ฉะนั้นแล้วเทคนิคหรือ ดนตรีอะไรวิชาการด้านดนตรีอ่ะอย่ามาถามเราเราบอกตรงๆเราใช้ feeling ฟังเพลงเอาบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าแบบเดี๋ยวก็หาว่าแบบรู้จริงปะเนี่ยอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ไงอะไรเงี้ยนั่นแหละนะก็เราชอบก็เลยอยากฟังเราก็เป็นแค่คนมาฟังเท่านั้นเองเราก็แค่พูดใน mood ของความรู้สึกหลังฟังแล้วชอบ part นี้ชอบดนตรีนี้อะไรนั่นนั่นนี่นี่แล้วก็ว่ากันไปนะคะก็ถ้ามีข้อเห็นต่างหรือข้อมูลเพิ่มเติมหรือบางทีเราอาจจะอ่านชื่อผิดหรืออะไรพูดผิดอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะอย่างสุภาพก็เป็นการ บอกถึง ข้อมูลต่างๆที่ ผู้ชมรู้มาก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะก็บอกคนอื่นๆที่เข้ามาหลงเข้ามาดูอย่างเงี้ยก็สามารถบอกให้คนอื่นรู้ด้วยว่านี่มันคือเทคนิคอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยสามารถบอกได้นะจ๊ะก็ ถ้ามีคำหยาบ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ